ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับกับครึ่งฤดูกาลแรกผ่านไปแล้วฮะหลังจากที่ขึ้นปี 2024 เนี่ยนะฮะเรามาสรุปผลงานหน่อยครับว่ามีดีลไหนที่น่าประทับใจกันบ้างหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยเรายก 3 ดีลที่น่าผิดหวังในครึ่งฤดูกาลแรกมานะครับคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึง 3 ดีลที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ของศึกพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับดีลแรกครับที่คุ้มค่ามากๆผมมองไปที่เจมส์แมดดิสันครับสเปอร์เสียแฮร์รี่เคนไปนะครับแต่ก็ได้เงินมหาศาลกลับเข้ามาครับแล้วก็เบอร์ 10 คนใหม่ของสเปอร์เนี่ยแม้ว่าจะไม่ใช่กองหน้าแบบแฮร์รี่เคนครับแต่ก็คือ playmaker ระดับเทพเลยครับอย่างเจมส์แมดดิสันครับแมดดิสันเข้ามายกระดับสเปอร์เลยครับเข้ามาเป็นกลางรุกแล้วก็สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้หลายต่อหลายครั้งยกระดับเกมรุกของสเปอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็พาสเปอร์ติดลมบนครับแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บที่ต้องพักยาวไปประมาณหนึ่งแล้วสเปอร์ก็แกว่งเลยหลังจากที่ไม่มีแมดดิสันครับแต่ดูจากภาพรวมครับการที่ยกระดับสเปอร์ได้แล้วก็เกมรุกเนี่ยหลากหลายมากมีทั้งบอลสั้นบอลยาวแล้วก็การแอสซิสต์ที่ยอดเยี่ยมเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดีลที่น่าประทับใจแล้วก็คุ้มค่าครับในครึ่งฤดูกาลแรกของเจมส์แมดดิสันกับสีเสื้อของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเข้ามายกระดับลูกทีมของอันเก้ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ถ้าแมดดิสันกลับมาได้เนี่ยเชื่อว่าในเดือนมกราคมครับการที่สเปอร์ไม่มีซอนเฮงมินในเอเชียนคัพไม่มีปาปซาบิซูมาในฐานะของคัพออฟเนชั่นเนี่ยก็คาดว่าแมดดิสันน่าจะเข้ามาช่วยปิดรอยรั่วตรงนี้ได้แล้วก็น่าจะทำให้สเปอร์เนี่ยติดลมบนอย่างน้อยก็ลุ้น top four ในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับดีลที่คุ้มค่าต่อมาครับผมมองไปที่มิดฟิลด์ของหงแดงอย่างโดมินิกโซบอสไลครับนี่เป็นนักเตะที่เข้ามาด้วยค่าตัวแพงเลยครับจากอาร์เบไลป์ซิกนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าการปรับตัวเนี่ยใช้เวลาปรับตัวเร็วมากครับกลายเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักของลิเวอร์พูลครับจุดเด่นคือการครองบอลเอาตัวรอดดีการยิงไกลที่หวังผลได้แล้วก็ลูกขยันครับบางเกมโซบอสไลเนี่ยหรือว่าโซโบนะครับวิ่งไล่เป็นตัวรับด้วยเป็นตัวเชื่อมเกมด้วยเป็นตัว playmaker ขึ้นไปสร้างสรรค์โอกาสในเกมรุกด้วยแล้วก็เป็นมิดฟิลด์ตัวหลักไปแล้วนะครับสำหรับโซบอสไลเป็นขวัญใจสาวๆด้วยเพราะว่าหน้าตานี่ก็หล่อเหลาใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยยอดเยี่ยมไม่แพ้กับหน้าตาเลยนะฮะแล้วก็คาดว่าด้วยอายุอานามที่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับโซบอสไลน่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักในยุคของเจอร์เก้นคล็อปป์ในยุคหงแดงยุคใหม่ที่คล็อปพยายามจะสร้างทีมหนุ่มขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยก็น่าจะมีโซบอสไลหรือว่าโซโบเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักอย่างแน่นอนครับผลงานจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์หรือไม่จะอย่างไรก็ตามแต่ว่าครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยผมมองว่าโซบอสไลเนี่ยเป็นดีลที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ของหงแดงเลยนะครับส่วนดีลอันดับหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็ต้องบอกนะว่าถูกมากๆด้วยถ้าเทียบกับฟอร์มก็คือดีแคลนไรซ์ครับ105 ล้านปอนด์ที่อาร์เซนอลจ่ายไปครับต้องบอกว่านี่เป็นเงินที่ไม่เยอะนะฮะถ้าเทียบกับฟอร์มครับคือตอนซื้อเนี่ยแพงมากๆ105 ล้านกับมิดฟิลด์ตัวรับแต่ฟอร์มการเล่นของดีแคลนไรซ์กับอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกเลยว่าแฟนอาร์เซนอลก็รวมเงินกันอยากจะจ่ายเพิ่มให้เวสต์แฮมเลยนะฮะเพราะว่าดีแคลนไรซ์เข้ามาครับทำให้เกมรับของอาร์เซนอลเนี่ยเล่นง่ายมากครับเกมรับมีทางด้านของซาลิบา มีกาเบรียลมากันเยสที่แข็งโป๊กอยู่แล้วเนี่ยพอมีดีแคลนไรซ์เล่นกลางรับคอยสกรีนให้ก่อน1ชั้นเนี่ยเกมรับก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นครับบวกกันครับมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างมาตินโอเดกาบุกโยซาก้ากาเบรียลมาตินเนลลี่เนี่ยก็ไม่ต้องพะวงเกมรับมากนักเพราะว่าดีแคลนไรซ์คอยปัดกวาดคอยเก็บกวาดให้ไม่หนำซ้ำครับนอกจากบทบาทในเกมรับดีแคลนไร ยังเติมขึ้นมายิงประตูเซฟแต้มยิงประตูเก็บแต้มสำคัญได้หลายต่อหลายเกมแล้วก็ได้รางวัล Man of the Match ไปเยอะมากได้คะแนนเฉลี่ยเนี่ยเป็นอันดับ 2 ในทีมอาร์เซนอลนะครับเพราะทั้งที่เป็นตัวรับแท้ๆนะฮะแต่ว่าผลงานเนี่ยมันยกระดับอาร์เซนอลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนี่คือดีลที่ 105 ล้านปอนด์ครับเป็นตัวเลขที่ไม่แพงเลยถ้าเทียบกับฟอร์มการเล่นแล้วก็เชื่อว่าดีแคลนไรซ์น่าจะเป็นประโยชน์กับอาร์เซนอลรวมถึงทีมชาติอังกฤษได้อย่างยาวๆนะครับเพราะว่าอายุอานามก็ไม่เยอะด้วยแล้วก็ฟอร์มการเล่นแบบนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยดีลนี้คุ้มค่ามากแล้วก็เชื่อว่าถ้าสุดท้ายอาร์เซนอลจบด้วยการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยนี่คือดีลอันดับหนึ่งที่เป็นดีลที่คุ้มค่าตัวที่สุดในพรีเมียร์ลีกปีนี้เลยแต่ว่าดีลนี้จะเป็นจริงหรือไม่มันจะคุ้มจริงหรือไม่เนี่ยก็ต้องรอดูจบฤดูกาลครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะไปสิ้นสุดที่เท่าไหร่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกไหมในแชมเปี้ยนลีกจะไปได้ไกลขนาดไหนในบอลถ้วยจะไปได้ไกลขนาดไหนด้วยเนี่ยก็ต้องดูฟอร์มของดีแคลนไรซ์ด้วยว่าจะยกระดับปืนใหญ่ให้กลับมาเป็นทีมแชมป์ได้อีกหรือไม่นะครับนี่คือ3ดีลครับที่ผมมองว่าครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยคุ้มค่ามากๆครับก็มีเจมส์แมดดิสันมีโซโบสไลครับแล้วก็มีดีแคลนไรซ์นะครับยังเหลือผู้เล่นคนไหนอีกที่ตกหล่นไปแล้วมันคุ้มค่าตัวเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเม้นต์มาบอกกันหน่อยนะฮะแล้วคิดว่าใครที่คุ้มค่าตัวมากๆในครึ่งฤดูกาลแรกของพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เม้นต์มาพูดคุยกันได้แสดงทัศนะมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามบอลเต็มแม็กซ์ทุกช่องทางครับทั้งทาง Facebook YouTube TikTok นะฮะแล้วก็ติดตามกันไว้ด้วยกด Subscribe ไปด้วยนะครับกลับมาพบกับคลิปแบบนี้ได้ในเรื่องเล่าฟุตบอลทุกวันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ